แต่ตอนนี้มีคนคุยมีคนให้กำลังใจมีตลอด ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย มากมายทุกเพศทุกเหล่า ฉันไม่ชอบเธอ เธอชอบแซะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเธอ มันเป็นละครของเธอที่เธอจะไม่ชอบไม่ชอบเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ เธอชอบใครไม่ชอบใครไม่มีผลต่อชีวิตเธออยู่แล้ว เธอชอบฉันเธอไม่ชอบคนนั้นเธอไม่ชอบอีนั่นเธอชอบแบบนี้นั่นคือละครที่โลกที่สร้างมาเพราะสุดท้ายแล้วเธอปิดโทรศัพท์ลงเธอก็ต้องหาเงินกินข้าวคือเก่า จริงๆถ้า ไม่รู้นะตอนนี้ชีวิตมวนแล้วมีความสุขแล้ว บ่อยากเอาบ่วงมาของข้อ บอกกันเหมือนกันคอยบ่อยากเอาบ่วงมาของข้อถ้าเป็นบ่วงก็เป็นบ่วงที่เป็นปลดล็อกได้หรือเป็นบ่วง เพราะอะไร แต่ตอนนี้มีคนคุยมีคนให้กำลังใจมีตลอด ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย มากมายทุกเพศทุกเหล่า เข้ามาพูดคุยกับผมผมคุยกับทุกเพศนะ ผมเปิดรับทุกเพศในเรื่องการพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะผมเปิดรับเบิร์ดเด้ แต่ว่า การเสียไปโลกหลักประธานนี่ say bye say no บอกกันพ่อได้บอกกันมาจอกมาแจกสวัสดีวันจันทร์วันพุธวันอังคารได้อยู่ ได้อยู่อย่างนั้นได้อยู่ แต่ถ้าจะไปแบบ มาลึกกึกแดนนี่ว่าไม่ได้เอา มาลึกกึกกึ่งกับวิญญาณบอกคริสขบาดกลัว น้องบิ๊กเรียนสาขา บริหารธุรกิจครับ เรียนบริหารธุรกิจจ้า ผมเรียน อะไรอ่ะ ฉันไม่ชอบเธอ เธอชอบแซะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเธอ มันเป็นละครของเธอที่เธอจะไม่ชอบไม่ชอบเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ เธอชอบใครไม่ชอบใครไม่มีผลต่อชีวิตเธออยู่แล้ว เธอชอบฉันเธอไม่ชอบคนนั้นเธอไม่ชอบอีนั่นเธอชอบแบบนี้นั่นคือละครที่โลกที่สร้างมาเพราะสุดท้ายแล้วเธอปิดโทรศัพท์ลงเธอก็ต้องหาเงินกินข้าวคือเก่า มันไม่ลำบากอะไรเลย เธอชอบใครไม่ชอบใครไม่ลำบากเพราะเธอดับจอลงเธอต้องไปเฮ็ดเวียกเหมือนเดิม ถูกไหมนี่คือความสุขดูแล้วเรามีความสุข แต่ถ้าเกิดดูแล้วเรามีความทุกข์จะไปเบิ่งมันอย่างในเมื่อกูปิดจอแล้วกูต้องไปหาเขากินเขาเอา แมนบอ ถูกบอ ฉันไม่ชอบเธอว่าเธอชอบแซะคนนั้นคนนี้ เธอลองคิดตามฉัน เธอจะมีผลอะไรกับชีวิตเธอใครเป็นอะไรเรื่องเขาให้เขาเป็นไปเลยเพราะเธอปิดจอลงเธอต้องไปตัดอ้อยเหมือนเดิมเธอต้องไปล้างถ้วยเธอต้องไปสอนนักเรียนเธอต้องไป ติวเตอร์เธอต้องไปแอร์โฮสเตสเหมือนเดิม คนที่เธอสั่งเขาหรือไม่ชอบเนี่ยไม่มีผลต่อการงานของเธอ เธอต้องไปแบกอ้อยแบกถ่านแบกเสา สร้างมันเด้สร้างบักอันนี้เด้วิ่งกูสร้างแต่จะขาดแต่ปิดจอลงความสร้างงานบ่ได้เกี่ยวกับชีวิตคุณเลยชีวิตคุณคือหาเวลาไปทำมาหากิน ไปตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆอุ่นๆแล้วก็เวลาเป็นป่วยเป็นไข้จะได้ดูแลตัวเองนั่นแหละนี่คือปัญหาของเจ้า